สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่รักในองค์พระเยซูคริสต์นะครับ ผมอาจารย์จอห์นนี่จากเพจ New Hope in Christ พี่น้องครับในวันที่ หกถึงเก้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ผมและเพื่อนๆเราจะออกไปประกาศข่าวประเสริฐที่ประเทศพม่า และเราไม่ได้เพียงแค่ไปประกาศข่าวประเสริฐเท่านั้น เราจะไปแจกเสื้อผ้าบริจาคที่พี่น้องร่วมบริจาคกันเข้ามานะครับ และเราก็จะตัดผมให้กับพี่น้องที่นั่นฟรี และมอบยารักษาโรคไว้ให้กับพี่น้องที่นั่นด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็อยากจะมาท้าทายหนุนใจพี่น้องที่จะรับใช้พระเจ้าตามของประทานที่พระเจ้าให้กับพี่น้อง พระเจ้าให้บางคนมีของประทานในการประกาศข่าวประเสริฐ พระเจ้าให้บางคนมีของประทานในการเผยพระวจนะ พระเจ้าให้บางคนมีของประทานในการเป็นศิษยาภิบาล พระเจ้าให้บางคนเป็นครูและอาจารย์ พระเจ้าให้บางคนเป็นนักธุรกิจของพระเจ้า เป็นผู้หางบประมาณเพื่อสนับสนุนพันธกิจของพระเจ้า ให้บางคนมีของประทานในการช่วยเหลือ ให้บางคนมีของประทานในการมองเห็น พระเจ้าให้บางคนมีของประทานในการสังเกตสิ่งต่างๆ แล้วนี้ผมอยากจะท้าทายหนุนใจพี่น้องให้รับใช้พระเจ้าตามของประทานที่พระเจ้าให้กับพี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านใดมีภาระใจที่อยากจะร่วมรับใช้พระเจ้าผ่านทางการบริจาคเสื้อผ้าที่พี่น้องไม่ใช้แล้ว พี่น้องสามารถติดต่อมาทางเราได้นะครับ ผมอยากจะให้พี่น้องรู้ว่าประเทศพม่าที่ที่เราจะไปบางพื้นที่ยังมีคนป่าที่ไม่ใส่เสื้อผ้าตัดขาดจากโลกภายนอก แต่ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้พวกเขาเริ่มเปิดใจและให้เราเข้าไปหาพวกเขาได้ วันนี้พี่น้องอาจจะพูดภาษาชนเผ่าไม่เป็น แต่ผมขอเป็นตัวแทนที่จะออกไปประกาศข่าวประเสริฐให้กับพี่น้องชนเผ่า ภาษาที่พี่น้องพูดไม่ได้ ผมพูดได้ ผมขอเป็นตัวแทนของพี่น้องในการรับใช้พระเจ้าออกไปในครั้งนี้ ซึ่งการไปครั้งนี้เราจะไปประมาณ สิบ คน ผมอยากให้พี่น้องรู้ว่าวันเวลาในโลกนี้ใกล้จะสิ้นสุดแล้ว วันเวลาที่องค์พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมานั้นใกล้เข้ามามากขึ้นทุกทีทุกทีเราได้เห็นสิ่งต่างๆที่เกิดในโลกใบนี้ ล้วนสำเร็จตามคำทำนายของพระเยซูคริสต์ได้เกิดขึ้นหลายประการแล้ว เรามัวรีรออยู่ไม่ได้ครับพี่น้อง เราจะบอกว่ารอให้เราพร้อมก่อนไม่ได้ ถ้าเราพร้อมเราก็คงไม่พึ่งพระเจ้า ด้วยเหตุที่เราไม่พร้อมนี่แหละครับ เราถึงพึ่งพาพระเจ้า แล้วนี้ถึงแม้ว่าพี่น้องอาจจะไปไม่ได้ พี่น้องก็สามารถส่งเข้าของเครื่องใช้สิ่งจำเป็นมอบให้กับพี่น้องทางนั้นได้ เพราะพระเยซูคริสต์ไม่ได้จำกัดว่าต้องประกาศเฉพาะในกรุงเยรูซาเล็มเท่านั้นพระองค์บอกว่าจงออกไปประกาศชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรานะครับ ชนทุกชาติ ผมในฐานะที่เป็นพี่น้องชนเผ่าลาหู เป็นชนเผ่าเล็กๆ ผมก็รักพี่น้องประเทศไทย รักพี่น้องลาว รักพี่น้องพม่า รักทุกชนเผ่า และวันนี้ผมขอเป็นตัวแทนของพี่น้องทุกๆคนที่กำลังฟังวิดีโอนี้นะครับ ผมขอเป็นตัวแทนที่จะออกไปมอบความรักปันความรักของพระเยซูให้กับพี่น้องที่อยู่ในประเทศพม่านะครับ พี่น้องท่านใดที่มีภาระใจที่อยากจะช่วยเป็นทรัพย์ พี่น้องก็สามารถที่จะติดต่อมาทางได้ช่องทางที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับ สิ่งที่เราทำพระเจ้าจะทรงอวยพระพรแก่พี่น้องทุกคนแน่นอน ในพระคัมภีร์ฮีบรูบทที่ หก ข้อที่ สิบ กล่าวว่า พระเจ้าไม่ทรงอธรรมที่จะลืมการงานของเราที่เราปฏิบัติรับใช้ธรรมิกชนทั้งหลาย พระเจ้าทรงจดบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเพื่อพระองค์ และพระองค์จะเป็นผู้ที่ประทานให้แก่แต่ละคนตามการกระทำของเขา และผู้ที่หว่านมากเขาก็จะได้เกี่ยวเก็บมาก อาเมนไหมครับพี่น้อง และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องจะรับใช้พระเจ้าตามภาระใจ รับใช้พระเจ้าตามของประทานที่พระเจ้าให้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกคนครับ สวัสดีครับ